นี่เป็นใจความสำคัญ ที่จะต้อง เข้าใจไว้เป็นหลักพื้นฐานทั่วไปใน ระดับแรก ก็ไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดสามอย่างนี้เท่านั้น ถ้าจะถามว่าทั้งสามอย่างนี้อันไหนมันยากกว่ากัน คำตอบก็อาจจะตอบได้ว่ามันยากพอๆกัน เพราะว่ามันยาก คนละแบบมันมีความยากไปคนละแบบ การที่จะเว้นความชั่วทุกอย่างเสียนั่นมันก็ไม่ใช่ง่าย มันก็ยากเต็มขนาดเต็มมาตรฐาน เต็มอัตราของมันด้วยเหมือนกัน ถ้ามันง่าย ก็คงไม่มีใครทำบาปในโลกนี้ ในเวลานี้ในบ้านเมืองเราหรือบ้านเมืองไหนก็ตาม ถ้ามันง่ายแล้วก็คงไม่มีใครทำบาป นั่นไปนึกดูสังเกตดูเมื่อจะทำบาป เมื่อตนเองจะทำบาปหรือเมื่อเห็นผู้อื่นทำบาปมันก็จะรู้ว่ามันยากหรือง่าย ยิ่งเป็นคนบุตุชนธรรมดาสามัญเท่าไร มันก็ยิ่งง่ายที่จะทำบาป มันก็ยากที่จะเว้นจากการทำบาป จึงมีแต่การทำบาป ทั้งที่เกิดมาก็สวย แล้วมันก็มีบาปมากเท่ากับความสวยของมัน หรือมันรวย มันก็มีบาปมากเท่ากับความรวยของมัน หรือมันแต่งเนื้อแต่งตัวกินอยู่อย่างธรรมดาอย่างเป็นเทวดา มันก็มีบาป มีความชั่วมาก เท่ากับไอ้ความเป็นอยู่ชนิดที่แข่งกับเทวดา มันมีบ้านมีเรือนมีรถยนต์มีอะไรต่างๆอย่างที่เขาชอบกันนักเนี่ย มันก็ยังมีบาป อยู่ที่นั่น แต่ละส่วนใหญ่ส่วนมากมันก็ได้มาเพราะการทำบาป มันโกงเขารวยเร็วๆเอามาสร้างตึกมาซื้อรถยนต์ อะไรก็สุดแท้ ไอ้โลกนี้มันกำลังเจริญในทางวัตถุอย่างนี้ และเจริญเร็วมากที่สุดภายใน 20-30 ปีนี้ก็เจริญแทบจะจำกันไม่ได้ 20 ปีไปกรุงเทพทีหนึ่งนี่แทบจะจำไม่ได้ ว่าอะไรเป็นอะไรที่ไหนมันก็เกิดขึ้นมาก หรูหราสวยงามไปหมด แต่แล้วบาปมันก็เต็มไปทั้ง ความเจริญหรูหราสวยงามนั่นแหละ ไอ้คนที่สวยงามหรูหรานั่นแหละระวังให้ดีเถอะ มันสวยด้วยบาป มันไปทำบาปออกมาสวย ทั้งความสวยของมันก็มีบาปเป็นเครื่องหนุนหลัง แต่งเนื้อแต่งตัวในลักษณะที่จะอวด พูดแล้วก็ไม่น่าจะพูด ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวสำหรับอวดบาป กางเกงผู้ชายยังไม่อวดบาปเท่ากางเกงผู้หญิง คุณไปดูเองก็รู้ นี่ว่าจิตใจมันต่ำลงหรือว่าจิตใจมันสูงขึ้น ถ้าจิตใจมันต่ำ มันก็ต้องทำบาป ทั้งที่บ้านเมืองมันหรูหราสวยงามสนุกสนานอะไรต่างๆ เมื่อเย็นนี้เรามาก็ยังคุย กันกับ อาจารย์ของพวกคุณวัดสมอ ว่าเรื่องมันมีนิดเดียว ถ้าศีลธรรมกลับมาโลกนี้ก็เป็นโลกพระศรีอาน คงจะฟังกันถูกไม่ต้องอธิบายก็ได้ ถ้าศีลธรรมกลับมาทุกคนมีศีลธรรม โลกนี้ก็เป็นโลกของพระศรีอานทันที เพราะว่าเรื่องวัตถุสิ่งของ ที่จะอำนวยความสุขสะดวกสบายนั่น มันก็มีอยู่พร้อมแล้วมีตึกมีวิมานอะไรอยู่พร้อมแล้วมีเครื่องใช้ไม้สอยอย่างวิเศษวิโสเป็นของทิพย์ไปแล้ว มันเสียอยู่อย่างเดียวแต่ว่าคนมันยังมีบาปเนี่ยมันยังมี บาปเท่านั้นเอง โลกนี้จึงเป็นโลกของพระศรีอานไม่ได้ ทั้งโลกเนี่ยเขาทำความเจริญทางวัตถุไว้พร้อมแล้วสำหรับจะเป็นโลกของพระศรีอาน ในทางของวัตถุ แต่ว่าทางจิตใจนั่นมันไม่เป็น นั้นพอแก้ไขทางจิตใจได้ ไอ้โลกนี้ก็เป็นโลกของพระศรีอานขึ้นมาได้ ทันทีเหมือนกัน ขอให้ช่วยกันเว้นบาปเสีย แล้วทำกุศลหรือทำความดีขึ้นมา เรียกว่ามีศีลธรรมเท่านั้นแหละ โลกนี้ก็เป็นโลกของพระศรีอาน นี่เสร็จไปตอนหนึ่ง ที่เหลืออยู่แต่ตอนที่ว่าจิตใจจะบริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสปราศจากความเศร้าหมองหรือไม่ นั่นมันเป็นเรื่องของพระอรหันต์ ถึงแม้ว่าอยู่ในโลกของพระศรีอานแล้วก็ยังจะต้องประพฤติกระทำ เพื่อความเป็นพระอรหันต์อีกส่วนหนึ่งด้วย ต่างหาก ท่านไม่ได้กล่าวไว้ว่าในโลกของพระอรหันต์นั้นในโลกของพระศรีอานนั้นจะเต็มไปด้วยพระอรหันต์ ยังจะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ พูดแต่เพียงว่าศีลธรรมมันดีไม่มีการเบียดเบียนกัน รักใคร่ เหมือนกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร คือข้อที่ได้กล่าวไว้ว่า คนใน โลกพระศรีอานในศาสนาพระศรีอานนั้นเหมือนกันจนจำกันไม่ได้ เนี่ยคนแก่ๆที่ได้เคยฟังเรื่องนี้คงจะนึกออกว่ามีข้อความอย่างนั้นอยู่ ว่าคนในศาสนาพระศรีอานนั้นเหมือนกันจนจำกันไม่ได้ พอลงไปจากเรือนแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่าสามีภรรยาอะไรของใครมันเหมือนกันไปหมด ต่อเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วจึงค่อยรู้ว่า คนนี้เป็น ภรรยาสามีอะไรของเรา เขาหมายความว่ามันมีศีลธรรมดีถึงที่สุด จนไม่มีใคร เลวแม้แต่สักคนเดียวในทางศีลธรรม และยังมีเรื่องต่างๆอีกมากมายแสดงว่ามีความอยู่เย็นเป็นสุข ในทางวัตถุในทางร่างกาย ในทางสังคม อยู่กันเป็นมนุษย์แท้ เหลือจากนั้นจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่ก็ไปประพฤติปฏิบัติได้ไม่ยากแล้ว เพราะพื้นฐานมันดีแล้วความเห็นแก่ตัวมันเกือบจะไม่มีอยู่แล้ว ควรจะจดจำข้อนี้ไว้ด้วยว่าถ้าประพฤติศีลธรรม คือเว้นความชั่วได้และทำความดีได้ มีศีลธรรมอย่างนี้แล้ว ความเห็นแก่ตัวมันเกือบจะไม่มีเหลือแล้ว ความเห็นแก่ตัวที่ทำให้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติกาเมสุมิจฉาจารพูดเท็จดื่มน้ำเมาอะไรต่างๆนั่นนะมันทำเพราะ ความเห็นแก่ตัวนั่นเอง ถ้าความเห็นแก่ตัว มันเบาบางมันก็ทำไม่ได้ มันถ้ามีศีลธรรมดีก็เรียกว่าความเห็นแก่ตัวมันเบาบางแล้วมันเกือบจะหมดแล้ว ช่วยเอาไปบอกไปกล่าวกัน ให้เข้าใจข้อนี้ แล้วให้รักใคร่สามัคคีกันในการที่จะปฏิบัติตามนี้ เป็นหมู่ไปเป็นคณะไป ไม่ใช่ว่าจะทำอย่างถือพวกแข่งขันกันเป็นพวกระหว่างพวก เพียงแต่ว่าเรารับผิดชอบร่วมกัน ว่าพระพุทธศาสนานี้ มันได้ตกเป็นภาระของเราทุกคน พวกที่อยู่ที่ชายานี่ก็จะทำดีที่สุด ไม่มี ข้อติเตียนได้ พวกที่อยู่ที่วัดสมอที่ลานสกานครศรีธรรมราชอะไรก็จะทำให้ดีที่สุด ไม่ให้มีข้อติเตียนได้ มันก็เป็นอันว่ามันจะ สมบูรณ์ไปหมด ทั่วไป ทั้งประเทศหรือว่าทั้งโลกก็ได้ เดี๋ยวนี้การ นับถือพระพุทธศาสนานะมันชักจะกว้างขวางมากจะทั่วโลกอยู่แล้ว อีกทีหนึ่งจะต้องรู้ไว้ด้วยว่าแม้ในศาสนาอื่นเขาก็สอนเรื่องความไม่เห็นแก่ตัวด้วยเหมือนกัน ทุกศาสนามีหัวใจอยู่ที่นั่น คือมีหัวใจอยู่ที่ความไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นเหตุให้ทำบาป ถ้าศาสนาไหนสอนให้เห็นแก่ตัวแล้วก็เรียกว่าไม่ใช่ศาสนาแล้วมันมีไม่ได้ มันต้องสูญหายตายไปแล้ว ก็เหลืออยู่แต่ศาสนาที่ถูกต้องคือมีประโยชน์ นั่นจึงสอนให้เห็นแก่ตัว หรือไม่เห็นแก่ตัวดีลองคิดดู สอนให้เห็นแก่ตัวก็คือ ห้ามกันการทำบาปทุกอย่างทุกประการเสีย สอนเห็นแก่ตัวก็คือสอนให้ทำบาปเอง ที่บางคนอาจจะแย้งว่าเดี๋ยวนี้เราก็รักตัวเห็นแก่ตัวเราจึงทำบุญ นั่นดูดีๆมันคนละความหมาย รักตัวเห็นแก่ตัวและทำบุญทำบุญเพราะเห็นแก่ตัวตัวจะได้มีบุญ อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเห็นแก่ตัวแบบ ในความหมายตัวไป ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวที่ควรจะถูกด่า นั้นเมื่อท่านบางคนจะด่าใครว่าเห็นแก่ตัว แล้วก็ลองคิดดูสังเกตดูว่าเขาเป็นอย่างไร เห็นแก่ตัวชนิดไหน ถ้าเขาเห็นแก่ตัวชนิดที่จะทำบุญให้มากๆแล้วคุณจะด่าเขาได้หรือไม่ คุณจะด่าเขาลงหรือไม่ แล้วคงไม่มีทางที่จะด่าเขาว่าเห็นแก่ตัว นี่คือภาษามันกำกวม ขอให้รู้ไว้ว่าบางทีภาษามันสับปรับ มันหลอกให้เข้าใจผิดได้ เช่นเห็นแก่ตัวนี่ เขาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง มันมีกิเลสที่เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัว นี่คนที่ทำดีทำบุญทำกุศลนั่นไม่ใช่เห็นแก่ตัว แต่ว่าเขาเห็นแก่พระธรรม เห็นแก่พระพุทธเห็นแก่พระธรรมเห็นแก่พระสงฆ์ก็จึงทำบุญทำกุศล ไม่ใช่เห็นแก่ตัว แต่ว่าความโง่มันยังติดมามันยังเหลืออยู่มันยังติดมาตั้งแต่เห็นแก่ตัวอยู่ตามธรรมดานั่นมันเอาความเห็นแก่ตัวนั่นมาพูดอีกว่าเรารักตัวเราจะทำอะไรให้แก่ตัว ความโง่ที่มันเหลือเศษอยู่ เพราะมันเคยเห็นแก่ตัวมาอย่างเต็มที่ในการทำบาป พอมาเห็นแก่บุญเห็นแก่กุศลจะทำความดีเนี่ยมันก็ควรจะ เรียกว่าเห็นแก่ธรรมะดีกว่าเห็นแก่ตัว แต่ถ้าใครอยากจะพูดว่าเห็นแก่ตัวก็ได้เหมือนกัน แต่ขอให้ถือเสียว่าไอ้ตัวนั้นมันเปลี่ยนซะแล้ว ไอ้ที่ว่าตัวนั้นมันเปลี่ยนซะแล้ว มันไม่ใช่ตัวของกิเลส มันเป็นตัว ของธรรมะ